วันนี้เรามีสูตรดูแลมือของคุณให้มือเนียนนุ่มน่าสัมผัส แก้มือเหี่ยว ให้มือดูอ่อนเยาว์ และยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มือได้อีกด้วย เตรียมไข่ขาวหนึ่งฟอง ไข่ขาวนั้นมีโปรตีนที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูจางลง และในไข่ขาวนั้นยังมีเอนไซม์ที่ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิวไม่ให้หย่อนคล้อย กล้วยสุกครึ่งผล ในกล้วยนั้นมีวิตามิน บี สาม ซึ่งช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบ และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ยังมีโพแทสเซียมในกล้วย ซึ่งมีส่วนช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ผิวพรรณดูมีสุขภาพดี และยังช่วยลดปัญหาสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ปกป้องผิวจากริ้วรอยที่มีสาเหตุมาจากแสง ยู วี ยังช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณ สับปะรด หนึ่งถึงสอง ซีก ในสับปะรดนั้นมีวิตามินซีสูงมาก และยังมีวิตามิน เอ มีกรดผลไม้อ่อนๆ เอ เอช เอ ซึ่งช่วยกระตุ้นในการผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ทำลายชั้นผิว และยังทำให้ผิวขาวใสไร้จุดด่างดำ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว มีวิตามินหลายชนิดที่ช่วยบำรุงผิว ป้องกันผิวแห้ง ยังมีเอนไซม์จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยให้ผิวนุ่ม นำส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องปั่นและปั่นให้ละเอียด เทใส่ถ้วยจะได้ครีมที่มีความข้นเหนียว ทำสูตรนี้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง วิธีการใช้งาน ล้างมือให้สะอาดก่อน นำครีมที่ทำนำมาทาให้ทั่วมือ คุณสามารถใช้ครีมนำมาทาที่เท้าหรือว่าร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกัน เราแนะนำให้คุณใช้ครีมนี้ให้หมดภายในครั้งเดียว เมื่อทาเสร็จให้ใช้นิ้วมือนวดเบาๆเพื่อผลักให้ครีมซึมเข้าผิว และยังช่วยสครับผิวให้เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพหลุดออกได้อย่างเร็วขึ้น ยิ่งถ้าฝ่ามือของคุณมีจุดด่างดำ การใช้ครีมนี้จะช่วยให้รอยดำจางลงได้เร็วขึ้น ทาพักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาล้างออกด้วยน้ำเย็น จากนั้นแนะนำให้ทาโลชั่นบำรุงผิว คุณจะได้ผิวที่มือเนียนนุ่มและขาวอย่างรวดเร็ว เมื่อลองเปรียบเทียบข้างที่ไม่ได้ทำ จะเห็นว่าเห็นร่องริ้วรอยชัดเจนมากกว่า และยังมีความหมองคล้ำกว่ามืออีกข้างที่ทำ มาลองทำกันดูนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ